หลานสาวห้าขวบแต่ยังไม่พูดคำที่มีความหมายมากกว่าสองคำนะคะ เมื่อเราย้ำให้น้องพูดน้องจะมีพฤติกรรมต่อต้านทำยังไงดีคะ คือคือถ้าย้ำมากๆเขาก็ไม่อยากพูดนะคะ เพราะว่า มันเหนื่อยอ่ะ คือแบบว่าเราคุยกันในชีวิตประจำวันแล้วจะโดนให้เปลี่ยนคำจะโดนให้ต่อคำอยู่เรื่อยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเราเราก็รู้สึกเหนื่อยรู้สึกเพลียเนาะเราต้องเราต้องเข้าใจพฤติกรรมที่แสดงออกก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นการกระตุ้นพัฒนาการเด็กจึงจะเป็นเรื่องสนุกสนาน ยิ่งเรื่องของการพูดเนี่ย มันจะต้องเป็นเรื่องแบบที่สนุกอยากพูดอยากคุยอยากโต้ตอบกันอยากบอกความรู้สึกถึงกันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราอยากให้พูดสองคำต่อกันได้ เราต้องมาทำงานที่กล้ามเนื้อบริเวณปากและลิ้นก่อน ฝึกเป่าลมให้ได้ก่อน เพื่อให้กล้ามเนื้อบริเวณปากและลิ้นแข็งแรง การพูดต่อกันสองคำสามคำมันก็จะราบรื่นมากขึ้น แล้วอยากให้รูปประโยคดีขึ้นก็ มีเรื่องของหนังสือนิทานคำคล้องจองเหล่านี้ การร้องเพลงนะคะ การอ่านนิทานร่วมกัน การพูดคุย การเล่นสมมุติร่วมกันเนาะ การบริหารกล้ามเนื้อปากและลิ้น เราก็ใช้การร้องเพลงเป็นลอลิงเข้าร่วมก็ได้ เช่นตอนนี้เขามีฮิตอะไรนะ ลาบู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  อะไรแบบเนี้ย ก็จะได้ทั้งริมฝีปากได้ทั้งลิ้นด้วยใช่ไหม แล้วก็ ร้องเพลงด้วยลอลิงทั้งหมดนะคะ เช่นทำนอง Wheel on the Bus แต่ชวนร้องด้วยลอลิงทั้งหมดนะ เช่น ลันลาลาลัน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 ลาลันลันลาลันลันลา แบบนี้นะคะ เขาก็จะได้ฝึกกระดกลิ้นไปมานะคะ บริหารกล้ามเนื้อปากและลิ้นอย่างต่อเนื่อง คำก็จะต่อเนื่องมากขึ้น ยาวมากขึ้น เราจะต้องดูสาเหตุดูต้นเหตุก่อนว่า สาเหตุอันนั้นเกิดจากอะไร เกิดจาก ภาวะสมอง เกิดจากสมาธิยังไม่คงที่ หรือเกิดจากกล้ามเนื้อบริเวณปากและลิ้น เราก็ต้องดูหลายส่วนอยู่นะคะ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือ
ป้าแหม่ม
รายละเอียดเพิ่มเติม ใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา